วันนี้คณะกรรมการสี่ฝ่ายนะคะที่มีนายอนันต์ปัญญารชุนเป็นประธานค่ะจะมีการหารือถึงการประกาศประเภทกิจการรุนแรง สิบเอ็ด กิจการนะคะรวมถึงการแก้ไขปัญหาในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดด้วยค่ะก่อนที่คณะกรรมการสี่ฝ่ายนั้นจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบในสิ้นเดือนนี้นะคะพร้อมทั้งก็จะตรวจสอบทุกพื้นที่นี้อย่างน้อยเดือนละสองครั้งค่ะ คณะกรรมการสี่ฝ่ายเพื่อแก้ไขปัญหาปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบเจ็ด วรรคสองเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหารือเกี่ยวกับรายละเอียดการประกาศประเภทกิจการที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรง สิบเอ็ด ประเภทกิจการตามที่คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเสนอและก็ได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีไปก่อนหน้านี้นะคะสำหรับการประชุมครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ภาคประชาชนออกมาเรียกร้องให้มีการพิจารณาใหม่เนื่องจากเห็นว่าประกาศดังกล่าวไม่เป็นไปตามมติคณะกรรมการสี่ฝ่ายที่ได้เสนอไปทั้งสิ้น สิบแปด โครงการค่ะนอกจากนี้นะคะจะมีการหารือเกี่ยวกับประเด็นทางเทคนิคในการแก้ไขปัญหามาบตาพุดการทำผังเมืองและแนวกันชนระหว่างอุตสาหกรรมและชุมชนด้วย สำหรับการประชุมในวันนี้นะคะก็จะมีตัวแทนจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นผู้ชี้แจงรายละเอียดทั้งสองส่วนคือแนวทางการปฏิบัติตามประกาศ สิบเอ็ด กิจการรุนแรงรวมถึงแนวทางการแก้ไขปัญหามาบตาพุด นายกอบศักดิ์สภาวสุเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในฐานะคณะกรรมการสี่ฝ่ายระบุว่าคณะกรรมการได้มอบหมายให้คณะอนุกรรมการที่ตั้งขึ้นกำหนดแผนปฏิบัติการเพื่อให้กรอบการดำเนินงานมีความชัดเจนโดยแผนนี้จะถูกเสนอในที่ประชุมวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะคะ ส่วนการลงพื้นที่เพื่อติดตามการดำเนินการของคณะกรรมการสี่ฝ่ายพร้อมด้วยคณะอนุกรรมการก็จะลงพื้นที่ในวันที่ สามสิบ กันยายนแล้วก็จะลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องเดือนละสองครั้งโดยจะตรวจสอบอย่างละเอียดเกี่ยวกับโครงการที่กำลังดำเนินการแต่ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ และมาตรฐานผลกระทบด้านสุขภาพหรือ เอช ไอ เอ ค่ะ ขณะที่นายพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยที่จะเข้าร่วมประชุมในวันนี้ด้วยนะคะก็เห็นว่าการพิจารณากำหนดประเภทกิจการรุนแรงที่ได้มีการประกาศออกไปมีลักษณะคล้ายกับที่คณะกรรมการสี่ฝ่ายเสนอมากถึงร้อยละเก้าสิบบนพื้นฐานของวิชาการและข้อเท็จจริงอยู่แล้วโครงการที่ไม่เข้าข่ายก็น่าจะดำเนินการต่อไปได้ค่ะ